สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thai raths TV วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่และโจมตีภาคพื้นดินที่ทรงพลังที่สุดในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง นั่นก็คือ Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt เครื่องบินขับไล่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นหมัดเหล็กแห่งท้องฟ้า หรือ จัก ที่นักบินอเมริกันเรียกกันอย่างคุ้นเคย Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt ถือกำเนิดขึ้นจากตระกูล P สี่สิบเจ็ด Thunderbolt ที่มีชื่อเสียงในด้านความทนทาน เครื่องยนต์กำลังสูงและสามารถบรรทุกอาวุธได้อย่างหนักหน่วง รุ่น P สี่สิบเจ็ด N นับเป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่สอง โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อรองรับการรบในสมรภูมิโอเชียเนียและมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งมีระยะทางไกลและต้องการเครื่องบินที่สามารถบินได้นาน บรรทุกเชื้อเพลิงได้มากและยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพการรบในทุกรูปแบบ เครื่องบิน Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt ได้รับการพัฒนาให้มีปีกขยายออกไปกว่ารุ่นก่อนหน้า เพื่อให้สามารถบรรทุกถังเชื้อเพลิงภายในที่ใหญ่ขึ้น ส่งผลให้มันมีรัศมีการบินไกลกว่ารุ่น P สี่สิบเจ็ด D เดิมอย่างชัดเจน โดยสามารถบินได้ไกลกว่า สองพันสามร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเป็นข้อได้เปรียบอย่างมากสำหรับกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา ในการปฏิบัติภารกิจโจมตีและคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ยี่สิบเก้า Super Fortress ที่มักจะต้องบินไกลไปถึงหมู่เกาะญี่ปุ่น เครื่องยนต์ที่ติดตั้งอยู่ใน Republic P สี่สิบเจ็ด N คือ Pratt and Whitney อาร์ สองแปดศูนย์ศูนย์ Double W A S เครื่องยนต์ลูกสูบแบบเรเดียน สิบแปด สูบระบายความร้อนด้วยอากาศให้กำลังมากกว่า สองพันแปดร้อย แรงม้าทำให้ Thunderbolt มีความเร็วสูงสุดกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงแม้ตัวเครื่องจะมีขนาดใหญ่และหนักมากกว่าหลายๆ เครื่องบินขับไล่ในยุคนั้นแต่มันกลับมีความเร็วและพลังปีนไต่ที่ยอดเยี่ยม สามารถต่อสู้กับเครื่องบินขับไล่ของญี่ปุ่น เช่น Mitsubishi เอ หก เอ็ม ศูนย์ และ Nakajima เค ไอ แปดสิบสี่ ได้อย่างไม่เสียเปรียบ อีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt มีชื่อเสียงโดดเด่นคือความทนทานของตัวเครื่อง นักบินหลายคนกล่าวกันว่า Thunderbolt สามารถถูกยิงด้วยกระสุนปืนกลต่อต้านอากาศยานหรือแม้แต่กระสุนของศัตรูจำนวนมาก แต่ก็ยังสามารถบินกลับฐานได้ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงเครื่องยนต์ที่วางตำแหน่งด้านหน้าแบบเรเดียน และระบบน้ำมันที่ถูกออกแบบให้ลดโอกาสการระเบิดกลางอากาศ ทำให้นักบินมีความมั่นใจอย่างสูงเมื่ออยู่ใน Thunderbolt ในด้านอาวุธ Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt ไม่เป็นสองรองใครเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งปืนกล Browning เอ็ม สอง ขนาดนิ้วจำนวน แปด กระบอกยิงกระสุนได้อย่างมหาศาลต่อวินาที และยังสามารถติดตั้งระเบิดได้มากถึง สองพันห้าร้อย ปอนด์รวมถึงจรวดอากาศสู่พื้นแบบ เอช วี เอ อาร์ ทำให้มันเป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่น่าเกรงขามที่สุดเครื่องหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง การโจมตีขบวนรถรถถังสะพานและเป้าหมายยุทธศาสตร์ของศัตรูมักจะถูกทำลายลงอย่างง่ายดายเมื่อ P สี่สิบเจ็ด เข้าโจมตี สำหรับการปฏิบัติภารกิจจริง Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt ถูกนำไปใช้ในสงครามแปซิฟิกช่วงปลายสงคราม โดยมีบทบาทสำคัญในการคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลที่มุ่งหน้าไปถล่มเกาะหลักของญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังถูกใช้ในการโจมตีสนามบิน คลังเชื้อเพลิง และระบบคมนาคมของญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่อง จนกองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่นสูญเสียกำลังการรบทางอากาศอย่างหนัก สิ่งที่น่าสนใจคือ Thunderbolt แม้จะตัวใหญ่และหนักแต่นักบินหลายคนกลับชื่นชอบมันมากกว่ารุ่นเล็กกว่าหลายๆ แบบเนื่องจากมันให้ความมั่นใจและมีพลังการโจมตีที่ไม่เหมือนใคร พวกเขาเชื่อว่าหากได้บินกับ Thunderbolt โอกาสที่จะรอดชีวิตกลับบ้านนั้นสูงกว่าการบินด้วยเครื่องบินรุ่นอื่น ๆ หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt ก็ยังคงถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในกองทัพอากาศชาติพันธมิตร เช่นบราซิล ฝรั่งเศส เม็กซิโก และประเทศในอเมริกาใต้ เนื่องจากความคงทนความง่ายในการบำรุงรักษาและสมรรถนะที่ยังคงแข็งแกร่งแม้จะเข้าสู่ยุคเครื่องยนต์ไอพ่น แม้ว่าในที่สุด Thunderbolt จะถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินเจ็ต แต่ชื่อเสียงและตำนานของมันยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ หลายประเทศยังคงเก็บรักษา P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt ไว้ในพิพิธภัณฑ์การบินเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของมันในสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมองย้อนกลับไป Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งพลังความแข็งแกร่งและความทนทานของวิศวกรรมการบินอเมริกันในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง มันช่วยเปิดเส้นทางสู่ชัยชนะในสมรภูมิแปซิฟิก และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการยกย่องมากที่สุดในประวัติศาสตร์การทหาร และนี่ก็คือเรื่องราวของ Republic P สี่สิบเจ็ด N Thunderbolt เครื่องบินหมัดเหล็กแห่งท้องฟ้า ที่เปลี่ยนสมดุลของสงครามและสร้างตำนานที่ไม่มีวันลืม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Thai raths TV ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า